สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ป กูเดลล่าผู้จัดการทีมแมนซิตี้เปิดปากเผยถึงกรณีสัญญาการค้าแข้งของเควินเดบรอยน์หนล่าสุดว่ากองกลางคนสำคัญจะอยู่กับสโมสรต่อในซีซั่นหน้าหรือไม่ เควินเดบรอยน์ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีกำลังจะหมดสัญญากับทีมแชมป์ premierleague หลังจบซีซั่นนี้ และเท่าที่ผ่านมาเพลย์เมเกอร์จอมเก่ายังไม่มีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะต่อสัญญากับทัพเรือใบสีฟ้าหรือไม่ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้กองกลางทีมชาติเบลเยียมถูกระบุว่าสนใจย้ายไปหากินในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์โดยก่อนหน้านี้เขามีข่าวลือกับทีมในลีกซาอุดีอาระเบียเช่นกันส่วนจนล่าสุดกวาร์ดิโอลาตอบข้อซักถามของสื่อถึงอนาคตการค้าแข้งของพ่อค้าแข้งคนสำคัญว่าเป็นเรื่องของสโมสรกับตัวนักเตะโดยทางเป๊ป กูเดลล่าได้กล่าวเอาไว้ก่อนคุมทีมบุกไปเยือนบอร์นมัธทำศึก เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมในวันอาทิตย์นี้เอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องของสโมสรและเควินเดบรอยน์และเอเจนต์ของเขามันเป็นเรื่องระหว่างสโมสรกับเควินในสถานะของผมเราแค่เป็นกังวลเกี่ยวกับทีมและจบซีซั่นอันดับที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราต้องคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรทั้งถ้วย เอฟ เอ คัพ premierleague และสโมสรโลกเป๊ป กูเดลล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกโรงปกป้องเออร์ลิงฮาแลนด์หลังถูกแฉว่าตบศีรษะมาสคอตหญิงในทีมจนได้รับบาดเจ็บ เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อเดอะซันสื่อจอมซอกแซกของอังกฤษตีข่าวว่า พนักงานหญิงคนหนึ่งของแมนซิตี้ผู้สวมชุดมาสคอตชื่อมูนบีมถูกกองหน้าชาวนอร์เวย์แกล้งจนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเกมที่แมนซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยพนักงานหญิงคนดังกล่าวที่สวมชุดมาสคอตมูนบีมซึ่งทำหน้าที่ของตัวเองอยู่บอกว่าเธอถูกฮาแลนด์ใช้มือฟาดเข้าที่ศีรษะด้านหลังแบบไม่ตั้งตัวโดยพนักงานหญิงคนดังกล่าวได้กล่าวเอาไว้ว่าฉันเสียใจฉันร้องไห้ศีรษะของฉันถูกกระตุกและช็อกมากฉันมารู้ทีหลังว่าฮาแลนด์เดินเข้ามาด้านหลังและตบหัวฉันแถมมาพิงศีรษะฉันด้วยโดยพนักงานหญิงของแมนซิตี้ยังบอกต่ออีกว่าเธอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ทีมรักษาความปลอดภัยฟังแต่กลับถูกมองว่าเป็นเรื่องตลกโดยทีมรักษาความปลอดภัยได้ตอบกลับเธอว่าอย่างน้อยเธอก็บอกใครได้ว่าโดนเออร์ลิงฮาแลนด์ตบมานอกจากนี้เธอยังบอกว่าได้ไปตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ของแมนซิตี้รวมถึงโรงพยาบาลในเวลาต่อมาเพื่อยืนยันอาการบาดเจ็บซึ่งหลังจากนั้นทีมงานของแมนซิตี้ก็ดำเนินการสืบสวนหาความจริงจากภาพวงจรปิดก่อนสรุปได้ว่าฮาแลนด์ไม่มีความผิดจากคำชี้แจงที่เปิดเผยว่าเออร์ลิงฮาแลนด์มักสัมผัสแผ่นหลังหรือศีรษะของมูนบีมอย่างแผ่วเบาเสมอเพื่อแสดงการยอมรับส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บนั้นเดอะซันได้ทำการสอบถามข้อมูลตรวจร่างกายจากทีมแพทย์ของแมนซิตี้ซึ่งก็พบผลการสแกนศีรษะที่ระบุว่าเธอไม่ได้รับความเสียหายใดๆจากเหตุการณ์ดังกล่าวสุดท้ายพนักงานหญิงผู้สวมมาสคอตมูนบีมก็ไม่ได้ทำงานกับเรือใบสีฟ้าอีกต่อไปหลังถูกเรียกไปสอบสัมภาษณ์เพื่อต่อสัญญาใหม่แต่ไม่ผ่านการสัมภาษณ์ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนทางโฆษกของแมนซิตี้ยืนยันความบริสุทธิ์ของกองหน้าชาวนอร์เวย์หลังตกเป็นข่าวว่าเราได้ทำการสอบสวนอย่างเต็มที่แต่ไม่พบหลักฐานใดๆรวมถึงภาพจากกล้องวงจรที่สนับสนุนคำกล่าวที่ว่าเธอได้รับบาดเจ็บในลักษณะที่กล่าวอ้างเรายังทราบด้วยว่ามีการแจ้งความไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจของเมืองแมนเชสเตอร์แต่พวกเขาก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เดวิดออนสตีนคาดคดี หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงของแมนซิตี้ตัดสินในเดือนมิถุนายนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเผชิญกับคดีความเรื่องการเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงจากทาง premierleague อยู่ และคำถามที่โลกอยากรู้คือจะตัดสินเมื่อไหร่ เรื่องดังกล่าวมีแฟนบอลถามเดวิดออนสตีนเหยี่ยวข่าวคนดังของเดอะแอตแลนติกและเจ้าตัวก็ตอบคำถามเรื่องนี้เอาไว้ว่า หลายคนพูดถึงเรื่องการตัดสินคดีว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สัปดาห์นี้พรุ่งนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และนั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาส่วนใหญ่ไม่รู้จริงๆ อาจมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ฝั่งแมนซิตี้คาดว่าการตัดสินจะมีขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิแต่นั่นหมายความว่าเราอาจต้องรอจนถึงปลายเดือนมิถุนายนเลยทีเดียว นอกจากนี้ตราบใดที่เรายังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดจาก premierleague แมนซิตี้หรือฝ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็ยังเป็นเพียงการคาดเดาและอาจเปลี่ยนแปลงได้ อีกเรื่องที่เรายังไม่ทราบคือลักษณะของการประกาศคำตัดสินจะออกมาชัดเจนแบบสีขาวหรือสีดำตามที่หลายคนคาดหวังหรือไม่ จะมีแอนตี้ไคลแม็กหรือไม่ จะมีรายละเอียดมากเพียงใดที่ต้องพิจารณา ขั้นตอนต่อไปคืออะไร จะมีการอุทธรณ์หรือไม่ และหากคำตอบคือใช่ จะใช้เวลานานแค่ไหน ถึงตอนนี้คำถามคือการพิจารณาคดีใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วหรือยัง เดวิด ออนสตีนกล่าว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ